แต่ว่าช่วงนี้ถ้าเราไม่มีแฟน ๆ เราจะวีดนะคุณอา
ค่ะ
CP Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะค่ะ
เชิญเลยครับผม
ผลิตภัณฑ์อาหารจาก CP และนี่คือ CP Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะเรียลลิตี้ขอแต่งงานสุดเซอร์ไพรส์ที่จะสร้างความประทับใจไม่รู้ลืม
สวัสดีครับ ผมชื่อสิริพลพจนวิเศษนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าโบ๊ทครับ ทำงานอยู่ที่กรมพลาธิการทหารเรือนะครับ ส่วนแฟนของผมนะครับ ชื่อคุณชุติมาวรวิชยาวิวัฒน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อลิลลี่ครับ ทำงานอยู่ที่โรงเรียนธรรมาภิรักษ์นะครับ ตำแหน่งครูครับ คบกันปีนี้เข้าปีที่2แล้วครับ รู้จักกันโดยโปรแกรมแชทนะครับ ตอนนั้นผมต้องการที่จะหาทีมงานนะครับ ในบริษัทขายตรง โดยที่นัดเจอเขาเพื่อที่จะพาไปที่ศูนย์สินค้านะครับ แต่ทางเขาเนี่ยไม่สนใจสินค้า วันนั้นเขาจะไปซื้อพวกสื่อการเรียนการสอนสำหรับเด็กที่สำเพ็งนะครับ ผมก็เลยตามเขาไปด้วย รู้สึกว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้น่ารักอ่ะ เราอยากจะคุยด้วยกับเขาอ่ะ ก่อนที่ผมจะกลับบ้านเนี่ยผมก็ได้ขอเบอร์เขา ตอนที่ผมกับลิลลี่นะครับเจอกันครั้งแรก เขาก็บอกว่าไม่ชอบแถมรำคาญด้วยซ้ำแทบจะไม่อยากรับโทรศัพท์เลย แทบจะไม่อยากจะแชทคุยกันด้วย เพราะว่าคุณมาถึงคุณขายสินค้าอย่างเดียว แล้วหลังจากนั้นผ่านไปประมาณได้เกือบ1 ปี มีโอกาสได้ไปเที่ยวหัวหินกับเธอนะครับ ตอนช่วงนั้นเป็นวันหยุดยาวพอดี ผมก็ได้คุยกับเขาว่าผมชอบคนที่อยู่ตรงหน้าผม แล้วคุณจะชอบผมได้หรือเปล่า แล้วเขาก็ตอบมาว่าก็ลองคบกันก็ได้ ก็ไม่มีอะไรเสียหายนี่ หลังจากนั้นเราก็ลองคบกันมาเรื่อยๆ ลิลลี่ครับ ตั้งแต่ที่เราคบกันมานะครับ ผมก็ไม่เคยได้ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขเลย หรือทำให้คุณสบายใจเลย แต่ผมขอสัญญาว่าหลังจากนี้ผมจะสนใจคุณให้มากขึ้น และดูแลชีวิตคุณให้มากขึ้น ขอบคุณนะครับที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอด รักนะลิลลี่ ลิลลี่ครับ วันนี้ผมจะทำเซอร์ไพรส์ให้คุณประทับใจในตัวผมไม่รู้ลืม CP ครับ ช่วยผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ
วันนี้พวกเขามาทำไม
ซื้อสื่อการเรียนการสอนให้กับเขา
และของเหล่านี้เอามาใช้ทำอะไร ไปติดตามกันได้เลย
อันนี้คืออาหาร ครับแล้วก็ไปซื้อสื่อการเรียนการสอน เนื่องจากผมพบเขาครั้งแรก ผมได้เป็นผู้ที่เสนอขายสินค้าให้เขา แล้วผมอยากจะให้ย้อนระลึกถึงวันเก่าๆที่เขารำคาญผมมากที่สุดในชีวิต จนทุกวันนี้เขามารักผม ยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ กับภารกิจครั้งนี้เอาผมเรามารวมพลังก่อนที่จะเริ่มแผนปฏิบัติการกันดีกว่าครับผม
ครับอะไรครับ
ฮึบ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 
วันนี้เราก็ได้เชิญคุณแม่ของคุณลิลลี่ มาให้กำลังใจในการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานในครั้งนี้ด้วยครับ
จะมาขอเซอร์ไพรส์ลี่เขาแต่งงาน
อืม
แล้วก็ต่อจากนี้คืออยากจะดูแลเขาต่อจากมาม่า
อ๋อ ขอให้สมให้คิดความปรารถนา ให้สำเร็จนะ
ครับ รู้สึกก็ตื่นเต้นครับ ก็ครั้งแรกในชีวิตนะครับ เกิดมาไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อน ก็สู้ครับ เพราะว่ามาถึงขั้นนี้แล้ว ตั้งแต่เช้าแล้ว ทุกคนเหนื่อยกันหมด ผมต้องทำให้ได้ ลิลลี่ เดี๋ยวสักพักเนี่ย โดนแน่นอน คอยดู เดี๋ยวรู้กัน จุบุจุบุ
ในเมื่อพร้อมแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแล้วล่ะครับ CP Ranger เสนอตอน เมื่อโลกใกล้ถึงกาลอวสานปีศาจอะไรได้บุกเข้ามายึดครองโลก จึงต้องมีฮีโร่ที่จะมาปราบเหล่าร้าย
ที่แฝงตัวออกมาในคราบมนุษย์เพื่อปกป้องมนุษย์โลกให้ปลอดภัยจากเงื้อมือของปีศาจร้ายให้โลกสงบสุขและครองรักกันอย่างมีความสุข
ผมว่าชื่อตอนมันยาวไปนะ ในวันที่โลกกำลังสงบสุข ได้มีเหล่าร้ายย่างก้าวเข้ามา เพื่อหวังจะยึดครองโลก ปีศาจกิกี้เหล่าร้ายที่หวังยึดครองโลก ลิลลี่สาวสวยมนุษย์โลกที่กำลังถูกปีศาจหมายเอาชีวิต มิสเตอร์เซลแมนปีศาจร้ายในร่างมนุษย์
นี่ครับขออนุญาตนะครับผมมีสินค้ามานำเสนอขอเวลา5 นาทีนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้ครับ สื่อการเรียนการสอนฮะ ถูกๆพี่ได้20-30 ปีเลย ให้เก็บให้ลูกหลานได้ แล้วก็นี่ครับ อันนี้เป็นอาหารเสริมสำหรับหน้าท้องแบนแล้วก็เสริมสร้างนิดนึงตรงนี้นี่ฮะอัพยู นี่ครับ ตั๋วรถเมล์
เดี๋ยวมันจะขายเยอะไปไหมเนี่ยของมีเยอะเกิน
ใช่ครับอันนี้พกไปได้ทุกที่ ใช่ แต่ห้ามพกลงเรือนะ
ห้ามพกลงเรือทำไมคะ
มันล่มครับ มีพัดด้วย อันนี้เย็นมาก
โอ้ยนี่กระเป๋าวิเศษหรือเปล่าเนี่ยของเยอะจังปะคุณเอ้ย
กอเอ๋ยกอไก่แก้ว
ยัง
ป้องกันฝุ่น ถอดปุ๊บปิดปั๊บ ป้ายก็มีพี่ ป้าย เน็กไท
ไม่ใช้ค่ะเป็นอาหารเรือ
รองเท้ามีไหม
ไม่เอาค่ะมี
ผมขาย
พอไหมขายของเนี่ย
ให้
โอ้โหขายทุกอย่างเลยจริงๆนะครับเซลแมนคนนี้
นี่ หน้ากากซุปเปอร์ฮีโร่ใส่ปุ๊บแปลงร่างได้ใส่ปุ๊บแปลงร่างจริงๆอ่ะมีพร้อมชุดไม่เชื่อเดี๋ยวผมมีหน้ากาก ตัวร้ายเดี๋ยวผมใส่แล้วผมแปลงร่างให้ดู แปลงร่าง
ไปเถอะพี่ หนูว่าเป็นเยอะแล้ว
เมื่อคนรักกำลังถูกทำร้าย เขาจึงต้องมาเพื่อปกป้องเธอ ผู้ผดุงความยุติธรรมและความรัก CP ลันเจอร์
แกต้องเจอท่าไม่ตายแล้ว
ถอย ถอย ฝากไว้ก่อนนะแกไปพวกเราถอย
อย่าลืมเอาคืนล่ะ
เราเล่นอะไรก็ไม่รู้
ขอโทษที่ทำให้ตกใจ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบว่าทำให้ ขอบคุณที่แบบว่า คิดถึงเขาตลอดเวลาเขาขอโทษที่แบบว่าไม่เคยแบบเข้าใจความรู้สึกเธอเลย ในสิ่งที่เธอเป็นห่วงแล้วผมอ่ะจะเป็นฮีโร่ให้เขาเนี่ยได้ดูแลปกป้องตัวเองตลอดชีวิตนี้ได้ไหม
ได้ <laughs> ได้ค่ะ
แต่งงานกับเขาได้ไหม ไม่ได้ยินเลยดังๆดังๆหน่อยดิ
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
เซอร์ไพรส์มากอ่ะแบบ ไม่เคยเลยตั้งแต่คบมา หลังจากที่เจอวันแรกก็ไม่เคยคิดด้วยว่าจะเป็นเขาในวันนี้ ไม่ว่าเขาจะลำบากแค่ไหนเขาก็ยังดูแลเราเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่แบบรู้จักกัน จนปัจจุบันเนี้ยค่ะ เราเป็นคนแบบ ขี้งอนขี้โวยวายบางอย่างแบบไม่ใช่เรื่องอะไรเงี้ยเราก็งอนเราก็โกรธเขาแต่แบบเขาก็ยังเข้าใจเราเรายังแบบ ให้เราได้เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ <laughs>
ต้องคนไม่ปกติอย่างฉันเนี่ยที่จะรองรับอารมณ์เธอได้เท่านั้นน่ะ คนอื่นเขาก็คงแบบ เฮ้อ ฉันมันก็เพี้ยนนะสมองต้องไปเช็คดูแล้วล่ะ เขาอยากจะสัญญาว่า จะทำหน้าที่ดูแลเธอให้ดีที่สุด และจะขอ อยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเกิดปัญหาหรืออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่
ต่อจากนี้ไปก็สัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างไปไม่ว่าจะยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนมันจะลำบากมากไหม ก็จะเดินหน้าไปด้วยกัน ก็จะ ปรับตัวแล้วกัน จะพยายามอารมณ์น้อยลง ก็รักนะ
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ
ฮีโร่ในภาพยนตร์คือคนที่ปกป้องมนุษย์โลกจากความชั่วร้าย แต่ฮีโร่ในชีวิตจริงคือคนที่ปกป้องดูแลคนข้างๆด้วยความรัก
เพียงเธอที่รอฉันขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด
วันนี้ขอบคุณ CP
เติมชีวิตที่ดีให้คู่ของเรา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ไปไหน
ไปเถอะ
ไปเถอะ
และวันนี้ทาง CP ขอมอบภาพแห่งความประทับใจเพื่อเติมเต็มชีวิตที่ดีให้กับการเริ่มต้นของครอบครัวใหม่ในวันนี้